ไอ้ปันมึงจำ skin skin อะไรวะฮายาเตะ
เอเวอร์
mythic กูได้ไหม
เออ
ที่นั่งเปิดในคาบภาษาไทยอะ
อ๋อไฮยาเตะ ไอ้เหี้ย ได้ฟรีด้วยได้ที่ประเด็นเลยสัส
เออกูกูยังกดเล่นๆเท่าไหร่กดปุ๊บโอ้เกือบดันห้องแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกอกแรกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอะ
เออกดฟรีเลยสุ่มฟรีอะเหี้ย
เฮ้ย วันนั้นกูไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนด้วยนะโคตรเสียดายเลยวันนั้นกูน่าจะลา
โคตรเหี้ยเลย ตัวแม่ง
ไม่ไม่มึงมึงอยู่มึงอยู่แต่แต่มึงอะอยู่คนละห้องกับพวกกูต่างหาก
อยู่อ่ะ อ๋อ กูเห็นไอ้จูบอกว่าอยู่กับมึงด้วย
แต่ตอนนั้นมึงมึงไม่มาเนี่ยไอ้เฟิร์สมึงไม่มาเนี่ย
กูมากูนั่งอยู่กับมึงไอ้เหี้ยกูไม่มาก็เหี้ย
มึงไม่มาเนี่ยไอ้เฟิร์ส แต่แต่ตอนนั้นกูยังแรกกูเปิดกูเปิดตอนที่กูนั่งกับไอ้ปันนะ
ก็นั่ง
กูก็กูนั่งอยู่กับไอ้อังกับมึงไอ้เหี้ย
มึงเห็นได้ยังไงวะ
ช่วยมาเอง
เหี้ย
มึงอยู่ห้องเดียวกันกันจริงไหมเนี่ย
ก็ละกันอยู่ด้วยกันนะ
ไอ้เหี้ยเรานั่งด้วยกันไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเรานั่งโต๊ะสามมันเนี่ยไอ้เหี้ยเรานั่งโต๊ะสามด้วยกันจริงมันเนี่ย
ตอนนั้นไอ้ภูไม่มาใช่ไหม
ก็ไปชัด
ไอ้ภูไม่มาไอ้เหี้ยวันนั้นอะ
ขอจะเป็นคนไอ้เหี้ย
เรานั่งโต๊ะเดียวกันจริงมันเนี่ย
ไม่
ยัดแม่เจอมาหลอดซะด้วยกูโชคดี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไม่โดนว่ะยอดเลย มามาขอ warp เลย แล้วมึงจะ warp มาด้วยทำไมเนี่ยกัน
ไป
โอ้ย
กูมาเติมน้ำมัน
โอ้ยเหี้ยมาหลอดสัตว์ทุกคนทุกคน
มาหลักอ๋อ
ไปก่อนนะเหี้ยเจอกูเหี้ยมาหลอด
มาหลักขยะช่วย
อืม
ช่วย
เอาดิ
อืม
เหี้ย
เอาดิเอาดิพูดดิเออเออเออ
อุ้ย
ไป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 
แล้วงานของการกู แล้วงานของการด้วย
กลับมาแทนไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ยที่ยังรู้ก่อน
โอ้ย
ไม่เกี่ยวนะ
เออไม่เกี่ยวนะ
เกิดมาเพราะโชคช่วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อที่มึงไม่ได้บอกไม่ได้มาง่ายๆนี่คือมึงกว่าจะหาซื้อมาได้ใช่ไหม
อุ้ย
ไอ้นี่หาซื้อมา
ไม่กันเพราะฝีมือ
หา
รู้ถูกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่แก้ไม่โตอ่ะช่วยกูด้วย
โอ้แบกเออก็แบกจริง
โอ้
มันเป็นป่าไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยยังยิงยังเลย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อุ้ยอะไรอะ
สตันสตันโอ้โหสตัน
ตาย
เอาอะไรโออะไร
ตายตาย
สตัน
โอนวะ เอนจอยครับผม
สตัน
เอนจอยครับผมเอนจอยครับผม
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
จ้าเอ๋มาบอย
โอ้ยอุ้ย ไอ้ไอ้พวก
อุ๊ย
แตกไอ้เหี้ยโง่จริง
เอามาทำไมเนี่ยมาทำไมไอ้บ้านนาล่ะน้องๆเจอกูยิงเจอกูซอย
เอ้ย เอ้ย ยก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 
กูซอย
หนีไม่หนีไม่หนี
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอะตันตันตันต่อเพื่อนๆเอนจอยครับผม
โอ้
เออทำดีมาก
โห
เออกลับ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 
ครับครับครับ อ่าแล้วมึงก็อันติเรียกกูมาด้วย
ทำไมต้นเกมมันดูดียังวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย late game เดี๋ยว
มันเป็น
ออกไปด้วย
จอยครับ
Enjoy ครับผม enjoy ครับ
เกมนี้แม่ง
enjoy ครับ enjoy ครับ enjoy ครับ en
ไปครับผม
enjoy ครับผม enjoy ครับผม
ไปครับผม
ช่วยมึงเอา ดาร์ก
enjoy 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 ต่อไม่ต้องกลับ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไอ้เหี้ยกลับบ้าน
อืม
กลับบ้านพร้อมกลับบ้านพร้อม
เอา
กลับมาแล้ว
ใช่โอ้ยยัดแม่
เฮดเก้
เฮ้ยเฮ้ยจะเอากูเหรอเนี่ย
โคตรโหด
กลับมาหยาบหน้าเลย
อุ้ยยิงไม่โดน
โคตรโหดโคตรอันตราย
เช็ดเค
ยิงยิง
ไอ้เหี้ยกูจะแตกไอ้สัส
ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สพุ่งมาพี่ไอ้เฟิร์ส
มาตรงนี้
กูช่วย
พุ่งมา
อุ้ย
ให้เพื่อน
โอ้เกือบโดนกู
ไม่ไม่ไม่
enjoy แล้วไม่ละมึงอะ
เฮ้ยไม่เขียวไม่เขียวไอ้เหี้ยไม่เขียวไอ้เหี้ยไม่เขียว
โอ้ เม็ดเขียวเม็ดเขียวเออเม็ดเขียวโดนลัด
ไอ้เหี้ยไม่เขียว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอานี่เอาอย่างไรตัวนี้อย่างไรตัวนี้
ไม่เขียวไม่เขียว
กลับบ้านกลับบ้านด้วยเอากลับบ้านด้วยอย่างไรตัวนี้
ไอ้เหี้ย เจิมกันชิบหายเลย
อืมอืมอืม
เฮ้ย บนเยอะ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 กูจะโดนละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบนบนมีใคร
อือหือสามคนนะเหี้ย
ขึ้น
ไอ้ถามเลย
มาเดี๋ยวกูขึ้นมาเดี๋ยวกูขึ้น
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพวกมึงขึ้นมา
เดี๋ยวกูขึ้นขึ้นเรียกวงขึ้นเรียกวงขึ้นเรียกวง
พวกต้องขึ้นละแต่กูแตกแน่
เมื่อไงเขาลงมาแล้ว
เรียกวงไอ้เหี้ย
Enjoy ครับผม เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาหลอดมันโดดที่อะไรที่ไหน
ยอด
มันโดดที่เหี้ยอะ มาลอชมาลอช
การไม่ได้ก็เตรียมกันต่อ
ไปโดนฉันขาดสองรอบแล้วนะมาลอช
เอา เอาเอาเอาทำไรอะทำไรอะเราอะทำไรอะเราอะ ทำไรอะทำไรอะไอเอนจอยครับ
เฮ้ยแข็งว่ะ
มาหลอดจะโดนฉันคาบ
ผม
นี่นี่นี่
สองรอบแล้ว
กูเล่นเนี่ยกับแวนเวทเลยเสิร์ชมาดิมาดิ เฮ้ย
พนักงานพนักงานเออ
ไม่มันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูเพิ่มเงินเดือนให้
โอ้ยไอ้ผู้ไอ้พี่ไอ้ผู้ดิไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สว่าว่าด้านบนออกไปต้องวับไป
ว้าวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูเก่งกว่ามัน
คุณต้องมึงจะตายไงช่วยเพื่อน
เออ
เออ
แล้วคุณไม่มาทำงานหน่อยเหรอ
ไม่จำเป็น ว้าย ช่วยกู
เนี่ยตอนวับมึงไม่มา
เอามา
ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วไอ้ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เจ็บเจ็บ
ไม่เกี่ยว
เม็ดเขียวสวย
นี่นี่นี่
โดนสปอร์ตลาดด้วยไอ้เหี้ย
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม เดินลงมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขอหิว
เอาไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยสิบห้าศูนย์ไอ้สัส โดนเหี้ยเลย
ไอ้เมื่อกี้สูยทำเนี่ย
สิบห้าศูนย์
ไอ้เหี้ยสิบห้าศูนย์
ไอ้เหี้ยนี่กูเล่นบอลหรือเป่ากบ
กลับไปบน
enjoy ครับผม
มาเหอะมาเหอะไอ้เหี้ยมาเหอะ
มาทำไมวะ
ทีปก
ไม่ต้องเดิน
ทีปกติ
ไอ้
ไม่ต้องเดิน
ก็ได้คิว
เหี้ย
ไม่ต้อง
สัตว์
เหี้ยอย่างกับโปลีสิบห้าศูนย์
เดิน ไม่ต้อง
โคตรตึงว่ะ
ไม่ต้องเดิน
ไอ้เหี้ยไปลงสมัครแข่งเนี่ยมีรายการมีรายการไหนเปิดแข่งบ้างวะ
โลแม่งสามสิบเลย
ไปสมัครเลยดีกว่า
ว่าโปลีว่าโปลีที่กูเราไม่ไหวนะเอาจริง
โลแม่งสามสิบเลย
เฮ้ย
โอ้ยจริงเหี้ย
ตบสบายอ่ะบอกเลยหมูวงหมูหวานเลยตบ
กูพูดจริงเนี่ยเล่นๆไปเดี๋ยวมึงเจอเอลสูที่แบบไม่ต้องมองแมปก็เห็นตัวพวก
ตบเป็นหมูหยองเลย
ไม่ไม่
มึงไงเหี้ยเก่งใช่ไหม
คือใครคีสังเกตไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนาเหรอน้องมาทำไมมาทำไมกูซอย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 
นี่นี่เดินออกเดินออก
enjoy ครับผมอุ้ยอุ้ยกูจะตาย
วางวาง
เอาจอ
เอ้ย ยังเอง
วางวาง
ย
enjoy โอ้ยเชี่ยไม่เขียวส่งกูกลับบ้านหน่อยส่งกูกลับบ้านหน่อย
เฮ้ยโอ้โหไม่เขียว ไม่เขียวปิดงานไอ้เหี้ย
ส่งกูบ้านหน่อย
ไม่เขียวปิดงาน
ส่งกูกลับบ้านหน่อยไก่
เอานู่นนู่นตรงนู้น
แล้วก็
แล้วมึง
ตรงนู้น
มึงก็ว้าพากูกลับมา
จะไป กันยังไง
ไอ้ไก่พากูกลับดิ
ได้ได้ได้ตรงนี้เลยเดี๋ยวก่อน
อันติอันติอันติ
นี่ตรงนี้เลย
ตาย
มา
ในป้อมมาเนี่ย
วางด้วยดิ
พร้อมอุ้ยเฮีย กูโดนเป้ามันสองเม็ด
มึงทำเหี้ยอะไร ไอ้ปันมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
วางไปป้อมเลย
มึงทำเหี้ยอะไร
อย่าเดิน
มึงว่าทำไม
ยิ่งอย่าเดิน
เฮ้ยใครตายเกมนี้แม่งโคตรโคตรกากอะกูบอกเลย
มึงรู้ไหมคำนี้พูดคำพูดหายได้เฮียคนพูดไม่ตายก่อนทุกรอบ
เฮ้ยเอาอะไรไปตายวะ
เอ้ยอยู่คนเดียวซะด้วยยังมีใครอยู่ตายเลย
เมื่อมึง ไอ้เหี้ย กูดูเห็นไอ้ถามไปแล้วเลย
ไปไปไป ไอ้เหี้ยตาย
แล้วกูจะช่วยยังไงแล้วกูจะช่วยมึงยังไง
ไอ้ครับ
ไอ้ทาไม่น่าพูดคำอัปมงคลเลยที่
โดนอัพโดนอาถรรพ์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปตามไปจังหวะนี้เปิดไปมาบวย
เฮ้ยสตาร์ทสองสตาร์ทสองสตาร์ทสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยโอ้จริง
ไอ้บูไอ้บู
อุ้ยเหี้ยตบสวย
ไอ้บู
เอาต่อ
นี่แน่ไอ้เหี้ยเรียบร้อยตาย
เออ
โอ้โหโง่จริง
นี่ไง
ใครตายว่าเหี้ยกระเจ้าจริง
ไอ้เหี้ย
เอาจริง
โอเคไอ้เฟิร์สเฟิร์สเราเฟิร์สเราเราตายแล้วเว้ยเราโอเคแล้ว
ครับ
เออเราตายแล้วใช่ไหมโอเค
เออเราตายแล้ว
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้ฝั่งตรงข้ามไม่พิมพ์เรา
เราเอไอ
เอ ไอ
พอดีไอ้
สังเวยทางแรกชุดแบทแมน
ไอ้เหี้ย กู
เอ้ยสั่งโวทำแลกกองทัพไง
อ๋อแลกกองทัพก่อนใช่ไหม
แล้วแล้วเราก็จะแลกกองทัพกับชุดแบทแมน
จบแล้ว ไอ้เหี้ยนักเทศในตำนาน โอ้ยพูดแล้วตลก
ไม่ขายกขายกดว่ากองทัพ
ขายกองทัพแลกชุดแบทแมน
ไม่ไม่ไม่
ขายกองทัพไม่ชุดแบทแมน
ไอ้เหี้ยปล่อยตรงไหน ปล่อยกลางแล้วเราจะจบเย้เคเราจบไปไว้เลย พูดได้ไง แต่วันนี้แค่อยู่ต่อหน้าพวกเราแม่งกลายเป็นไอ้กระจอกทุกคน
enjoy ครับผม
โอ้โหใครโดนยิงวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กูเนี่ยปากกระสุนให้เนี่ย
เฮ้ยพังกระสุนไอ้เหี้ยกูเจ๋ง
เอาเฮีย enjoy
ไป
เรียบร้อยคอมโบเดียวตาย
enjoy enjoy ครับผม enjoy ครับ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยชิบหายละกูอุ้ย
ระเบิดมั่วหมด
มางานมางาน
อ่ะเออเออ
เอากูกลับกูกลับ
อะไรวะมาว้ามา
เร็ว
มามามา
ว้ามาเดิมว้ามาเดิม เลือดเต็มเลือดเต็ม
กูแตกไปสองตัวละหลังจากที่กูพูดประโยคนั้น
ใครจะกลับใครจะกลับก็ตอนนี้แหละใครจะกลับก็ตอนนี้แหละ
ไม่กลับครับไม่กลับครับกูดื้อกูดื้อ
นะน้ากลับบ้านไอ้เหี้ยน้ากลับบ้าน
ที่บ้านให้อภัยแล้วที่บ้านให้อภัยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยคิวเลน
น้ากลับบ้านไอ้บู
โอ้ยนะ
ไอ้ป้อมดีไอ้เหี้ย
ตาย ไอ้เม็ดเขียวไม่ได้ไอ้เม็ดเขียว
งานงานกับต่อ
เม็ดเขียว
เริ่มโยนละไอ้เหี้ยเริ่มโยนละ
วางวางวางบอวางบอไอ้เหี้ย
เฮ้ยวางวางวงผิดวางวงผิดไอ้เหี้ยวางวงผิด
เออวางทำเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ
เหี้ยตรงนั้น
ฝันดีครับน้อง
อื้อหือเรียบร้อย
โอ้
เอ้ยไม่ไม่ได้มีใคร
เอาไอ้ปันจังหวะนี้เราต้องสวนสองคนไอ้เหี้ยคอมโบคอมโบ
เอ้ย มาทั้ง ไปไปไปพวกมึงไปตายพวกมึงไปตายไป
สวน สวน สวน
อุ้ย
เอื้อ
สวัสดีเฟิร์ส กูกูยังยืนอยู่โอ้ยอือเฮ้ยกูว่าแปลกๆละกูว่าแปลกๆละแปลกๆละ
เอื้อ
เฮ้ยกูรอดกูรอดรอดมีทูเดย์เฮีย
มาคลิปจะเดินเข้ามา
อืม ไอ้เหี้ยแปลกๆละ
เหลือตัวเดียวเฮียแม่งแย่ละแย่ละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราเราเราเล่นกันดีๆดีกว่าเราเล่นกันดีๆดีกว่า เล่นกันดีๆเริ่มโยนละ
ไอ้เฮียเต็ดกลับบ้านเฮียอะไร
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยวางบ่อยไอ้บ่อยครับเอาเขาไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้าม
วางผิดที่ไอ้เหี้ย
ฝั่งตรงข้ามฟื้นอ่ะฝั่งตรงข้ามแบบชัตดาวน์หมดหมดยกแก๊งอ่ะ
มันอยู่มังกรนะ ถ้ามันอยู่มังกรเราก็เคลียร์คีปก่อนไอ้เหี้ย
มึงทางมาทางเราเลยเว้ยทางทางแม่งทางทางเราละ
ชิบหายละมามามาเล่นเล่นดีๆดิ
เฮ้ยแบบแม่งโล่งแปลกๆว่ะเหี้ย
ประมาณ
เอา
เออมัน
สองสอง
มังกร
ก็เอาเจ็บ
พัน
เออ
อยู่แล้วอ๋อนั่นไง
ใจเย็นใจเย็นเฟิร์สใจเย็นเราเรา
เฮ้ยกูก็ไม่ได้ไปหามันอยู่แล้วกูรอ
มันเห็นว่ะ
จะมา
เห็นกูมันเห็นกู
มันเห็นมึง กูมึงไงเฮ้ย
มันเห็นกู
มันคือใคร
ทุกคน
มันคือใคร
ทุกคน
โอ้ไม่จริง
มันอยู่ไหนกันวะไอไอ
เก็บสแต็กรอแล้วจังหวะนี้มา
แต่มันอยู่มันน่าอยู่ด้านล่างไว้อ่ะ
ตีตีต่อตีต่อดิตีต่อดิตีต่อดิ ว่าวได้อะ
ไอ้ไก่ฝากออกจากเฮือนเนี่ย
ไป อ่ะเลือก
โอ้ย
มันอยู่ล่าง
อสูรวิญญาณ
เลือกได้
อืม
กูมัน support อยู่แล้ว
โอเคโอเค
กูไปทำบนนะ
ทำหมดเลย
อย่านะ
ว่าแกใครจะเคลียร์ร่างให้เรา
สอง
ว่าแกใครจะเคลียร์ร่างให้เรา
ไม่มี ไม่มีว่ะ
ไอ้กูเองไม่เขียวมันเก่ง
เฮ้ย
แมปโล่งว่ะแมปโล่งว่ะอย่างนะ
ไอ ไอเฟิร์สสู้อะไอเฟิร์สสู้อะต้องไปช่วยดิ
ที่กูสองตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
เราจะไปด้านบนเราจะไปด้านล่าง
แต่กูไปล่างเอง
โอเคโอเคมึงเคลียร์คีย์ได้แล้วนะ
เออโอเคโอเคสวยสวยสวย
แน่นอน
ไอ้เหี้ย
ไปล่างไหม
ล่างล่างทะลุอ่ะล่างทะลุมันบน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมากลางเลยกลางเลย
ได้
กลางยาวใช่ไหม
ได้เอากลางได้อยู่นะไอเฟิร์สเดี๋ยวแทงกันหน่อย
ก็ไม่ทันไรเหี้ย
เฮียแทงกันหน่อยสิ เออได้ป้อมอยู่
ไปเลยพนักงานอบต
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยก่อนถอยก่อน
กูเลือกมึง
เฮ้ย
ถอยก่อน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 ถอย
กลับบ้านไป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 เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ dark ต่อ
เอาดักเอาดักเอาดัก
เฮ้ยมึงไหวกันมั้ยน่ะ สวยสวยสวย
ผมปล่อยไม่เขียวตามไม่ได้เหรอ
เอา dark ต่อเลยนะเอา dark ต่อเลย ช่วยทำ damage ไอไก่โซนไว้
เขาคนนี้ตายไหม
กูเคลียร์คลิปกูเคลียร์คลิปมา
เป็นเริ่มสื่อสารกันจริงจังมากขึ้นว่ะจากเล่นๆเมื่อกี้โดนไปไฟเดียวจริงจังเลย
อย่าเล่นเล่นใครพูดอะไรเฮียโอ้ยตายที่กากอะไรเฮียตายคนแรกเลย ไม่น่าทำ
คนเราพลาดกันได้หรือเปล่า เออ
ได้ได้ติดตลกไอ้เฮียเฮีย
คำพูดอาถรรพ์
เขาพูดคนนั้นตายคนแรก
เจ๊คำพูดอาถรรพ์ กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
เอ้ยไอ้ไก่วางบอกให้กูลินเมดที่มันบ่นที่รู้มัน
อุ้ยมันอยู่แถวนี้ เฮ้ยมาหลอดมาหลอดปิดเรานะมาหลอดปิดเราไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สเช็คมาหลอดนะ
อุ้ยแล้ว
โอเคโอเค
เช็คมาหลอด มาหลอดตรงนี้ บับบวย
เปิดเลย
มึงอยากมึงอยากรู้ตัวไหนเดี๋ยวชุบเดี๋ยวกูเช็คให้
เปิดเลยเปิดเลยไป
อันนี้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมึงจะหันหลังมา
Enjoy ครับผม
ต่อยกูเหรอไอ้สัส
ใครถ่าย
สวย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 
ไม่ถ่ายมึงไอ้พวกนี้อะไรเหี้ย
เมื่อกี้กูเห็นมันหันหลังวนมาไอ้กูถอยเลย
ไอเดี๋ยวกูไปเคลียร์คลิปเดี๋ยวกูไปเคลียร์คลิปเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเปิดวาร์ปเรียกกูแล้วกัน
ตอนนี้
เออ
ใครจะปล่อยวาร์ป
จะไฟก็เปิดวาร์ป
กูเอง
เอ้ยแอบหลังวะ
โอ้ ยบนบนบน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครวางวงตรงนี้วะ
วาร์ปดิไกไอ้ไก่วาร์ปดิ
กลับบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ย วาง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 บอวางบอไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
วางบอ
อ้าวเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เกมอาจจะ
ไม่เล็กน้อย
เปลี่ยนเล็กน้อย
เล็กน้อยครับ
วางไม่เล็กน้อยเลย
ไอเนี่ย
ยืนรอกันตรงนี้ ยืนรอกันตรงนี้
รีบรีบวิ่งเข้ามาได้ที่ก่อนมาหลอดชอบ
เราคลิปมา อุ้ย มันทะลุช่องว่ะ
อะไร
Mister President
นี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ็นจอยครับผมตีป้อมตีป้อมหัวป้อมหัวป้อมอยู่โอเค
ไอ้ยากลับ
ป้อมคนเดียวเลยเฮีย ตีป้อมอยู่คนเดียวเลยเฮีย เว้ยตานี้มันชิวเหมือนเล่นไอ้เฮีย
กูช่วยมึง เฮ้ย ชิวเนี่ยมีโยนไปทีนึงอ่ะ
ไอ้เฮีย ไม่เป็นไร
ชิวอ่ะชิวอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้กูยังไม่ตายนะ กูยังไม่ตาย ตายนี้กูไม่ตายเว้ย
โอ้
ไอ้ยังมีคนใช้งบแทงมึงแล้วเฟิร์ส
เฮ้ยทุกคนใช้งบแทนกูหมดเลยใช่ไหม
ตั้งแต่กูตายทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน
ไม่มันจะมีคนนึงอ่ะ มันจะมีคนนึงอ่ะใช้งบแทงมึง
เฮ้ย
ใครว่าไอ้เฮียดูอันนี้ ไม่ใช่กูไอ้ชาม มึงพูดคำอัปมงคลไปไงมึงก็เลยโดนนี่
ไอ้เอ้ย
ไม่มึงพูดคำ คำแบบมงคลเท่านั้น
เออเฮ้ยเฮ้ยตาต่อไปอยากเล่นซูเปอร์แมนแต่เป็นจัสติสเหรอไอ้เหี้ยจัสติส
เดี๋ยวเล่น Justice League เลยมา
นี่เอาซูแมนเวท
ความยุติธรรมไหมเหี้ย